อ้าวทำไมโดดอีกอ่ะเอ้าไอ้บักโดดทั้งเครื่องบิน
ทำไมมันโดดอย่างนี้
บักโดดทั้งเครื่องบินชิบหาย
โอ้
เอ้ยเดี๋ยวโอ้
อ๋อเที่ยอะไรเนี่ย
โอ้เต็มเลยบักโดดทั้งเครื่องบิน โอ้ย
Round one, fight!
Hello, motherfucker. ว้าวว้าวว้าวฉันมาบอกว่าฉัน เป็นคนที่เอาตัวรอดเก่งมากไม่ต้องห่วง ใครไม่ได้กด Subscribe ฝากกด Subscribe SOKLEK TV ด้วยนะครับผม stream สดมีทุกวันมาดู stream ได้ตลอดนะครับ
แบบเพื่อนบวกอยู่เลยก็แบบปล่อยเพื่อนตายอะไรเงี้ย
ก็ปล่อยให้ตายตลอดอะไม่ต้องบวกก็ปล่อยให้ตายอะ ที่ไปต่อสู้กับ ยมทูตมา
ฉันเป็นยมทูตมารับตัวเธอ
โช
ไป
ไปลงนรกซะเถอะที่รักฉันจะลงโทษเธอ
โอ้ยมันอยู่ในตึก โอ้ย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 
อุ้ยล็อกกระโปง
เดี๋ยวมึงก็รู้ว่ากูเสียเหลี่ยม
คนเก่งมันจะเสียเหลี่ยมเหรอวะจริง
เอ้ยกูเดินมาโล่งๆไงไม่เห็น
เล่นกับพี่จะมันก็ตายกันตลอดหรอกเรื่องปกติอะพี่ชินแล้วจริงพี่ชินแล้วจนพี่ไม่หวังอะไรกับเองนะหรอก
อ๋อไม่หวังแล้วทำไมต้องเล็ก
เอาเองมาแค่กันกระสุนแค่นั้นแหละ
อ๋อโถทำไมซกเล็กไม่นึกถึงแต่ก่อนว่าที่พี่ไปแข่งให้อ่ะทำไมต้องเล็กพูดอย่างนี้วะ
ไปแข่งให้
เฮ้ย
ไป
ไปแข่ง
ลงนรกซะเถอะทีรักฉันจะลงโทษเธอ โอ้ยเวลาของเธอหมดแล้ว
เฮ้ยโห สองตัวนะเจมส์สองตัวระวังเสื้อขาวอีกตัวนึง น็อกหนึ่ง
ผมจะขึ้นชาร์จพี่
ขึ้นไปอยู่ขวามือ
ข้างบนพี่ข้างบนเจ็บละชาร์จได้ เอาเลยพี่ตัวเนี้ย สวย
บิ๊กเอ็ม
อีกประมาณเดือนหนึ่งเดี๋ยวมีระบบ
บิ๊กเอ็ม
donate ผ่านพร้อมเพย์แล้วขึ้นโชว์หน้าจอนะครับทุกคนแล้วมีรวมยอดให้ด้วยนะครับอีกประมาณเดือนหนึ่งก็ไม่เกินเดือนกำลังพัฒนาระบบอยู่นะฮะผมติดต่อคุยไว้แล้วนะครับ จัดหนักจัดเต็มกับเดี๋ยวนี้จริงๆฮะเทคโนโลยีไปไกลครับ กระโดดลงมาแล้วพี่กระโดดลงมาแล้วฝั่งซ้ายพี่ ดาววัน
บนบ้าน
บนตึก25
โอเค ว่าไงบิ๊กเอ็มมีคนไหมเนี่ย
ไม่มี
Kill him พี่ตึก25ชาร์จกระบาลมันได้พี่ เจ็บป่ะเจ็บป่ะเจ็บป่ะถ้าเจ็บผมชาร์จ เจ็บป่ะพี่ยิงเจ็บยิงได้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 
เจ็บแล้วตอนแรกเข้าหัวแล้ว เดี๋ยวต้องชาร์จแล้วจังหวะเนี้ย ตอนนี้มันจะปั๊มยาเสร็จ
โอ้ย
อะไรวะโดนลัดเฉยเลย
เอ้ยผมไม่อยู่พวกคุณก็ยิงกันไม่ได้หรอก
นั่งเงียบอยู่ตั้งนานเขาไล่ยิงกันจะหมด อันนี้อยู่แล้ว
ต
ผมมาต้มปืนอยู่แถว
รงนี้มี compen พี่ compensator ตรงเนี้ย
ว่าแต่มีปืนให้พี่ไหม
มันใส่ไม่ได้ ถ่านมันหมดแล้วลูก
compen ใส่ได้พี่ฐานไม่ต้องมีก็ใส่ได้
เอ๊ะตัวเล็ก
อะไรนะ
มีสาวชวน ROE ป่ะ
อีกแล้วเหรอ
เอ้ย
พี่มาเอายานี้ข้างบนนะ
พี่เก็บมาหมดแล้ว แล้วป๊าป๊าแกะมาจากตุ๊กตาเหลืองๆนั่นน่ะ
ใครยิงอันนี้ใครยิง
พี่ลองยิง หมดแล้วเหรอคน
มันอยู่กันโซนนี้แหละเยอะพี่ <laughs> ไม่งั้นไปโซนอื่นหรอก
แต่หมดจริงว่ะ
ข้างบนนี่ผมทิ้งไอ้นี่นะ ข้างบนตรงพี่บิ๊กเนี่ยมีของพวกยาพวกอะไรอยู่
วิ่งออกจากโรงรถมาเมื่อกี้ อยู่บ้านสองชั้น สองตัว
มีแต่ความห้าวไม่มีความคมไหมน้อง อ๋อตึกตรงนี้พี่อยู่ไปเป็นได้ปะ
โอ้โห
ใช่ใช่ ตรงสีแดงอ่ะ เจม อยู่ชั้นสอง
บ้านแดงอ่ะผมได้ชิดบ้านเลย
บิ๊กเอ็มใจเย็นบิ๊กเอ็ม
ชั้นแดง ชั้นสองชั้นสองชั้นสอง
โดนไหม ชุบใครนะ เกมระวังนะสองตัวปะ
ไปพี่ไปชุบเพื่อนอ่ะ
อยู่สองตัวปะไม่แน่ใจว่ะ
ตัวเดียวเห็นตัวเดียวตัวเดียว
เดี๋ยวตีนเดียว
ไอ้เหี้ยสเปรย์แม่งไปเยอะแม่งหันมาสเปรย์หัวแตกเลย
ตรงเล็กต้องโชว์แล้ว ความเป็นซกเล็กอ่ะเป็นซกเล็กดิซกเล็กชาร์จแล้วไป เอาเลยลูกได้แล้วลูก
<laughs> ยุ
ข้างหน้าลูกมานั่งอยู่ มันนั่งโง่แล้วโอ้โหเป็นไง
มีการยุ
มึงจะหลอกให้กูมาตายเดี๋ยวล็อกกูไม่ตายหรอกไอ้โง่
ต้องให้เป็น leader ไงซกเล็กผมรู้ว่ามันนั่งไงผมฟังเสียงออกโถ
อีดอกทองตอแหล
ซกเล็กไม่เชื่อวะ
มาเก็บของทุกคน
โอเคฮะ
ผมเมื่อกี้ผมไม่ได้เก็บกอซ่ามานะ
อ้าวแล้วทำไมไม่เก็บมาใจร้าย
มันผมลองยิงกอซ่าแล้วผมว่า AK แม่งเด็ดกว่าวะ ในเกมเนี้ยนะแต่ถ้า PUBG จริงผมเอากอซ่าดีกว่า แต่เมื่อวานที่ผมลองยิงกอซ่าดู
ใช่
ผมว่า AK ใส่คอมพิวมันเด็ดกว่าจริง แต่กอซ่ามันลั่นเร็วกว่าแต่มันความนิ่งอะผมให้ AK นี้ จากที่เมื่อวานที่เราได้ที่หนึ่งอะตาที่เราขึ้นเขาไอ้ นู่นเลยข้างล่างๆอะแถวไมต้าทาวเวอร์อะนั่นแหละพี่ผมลองยิงกอซ่าแล้วแม่มันหลอนๆไงไม่รู้
เดี๋ยวพี่จะทดสอบปืนนะไปหาทดสอบคนเดียวเลย
ผมทิ้งคูณ4ไปนะเมื่อกี้
โอเค มีคนเหรอ
ผมลองดูเหมือนกันผมมีพี่ลองผมก็อยากลองเหมือนกันดิ
<laughs>
อันนี้ PUBG ไทยนะครับ สวัสดีปอปอนใน Facebook ด้วยนะครับวันนี้คน donate เยอะมากขอบคุณทุกๆการ donate ด้วยนะครับผม thank you for donation ขอบคุณทั้งค่าน้ำค่าไฟค่าโทรศัพท์ค่ามือถือ
เอาทุกอย่างเลยไหมนี่เกม
ใช่พี่ ค่ารักเองพี่ airdrop อยู่ข้างหลังบ้านไปเอา
ไหนอะ
เดี๋ยวผมพาไปเก็บมาเนี่ย
โอเคพี่เดินมา
ที่ใครไม่มีเกาะ
พี่เกาะสาม
เอ
มาพี่ขึ้นรถมาผมเนี่ยพาไปเก็บ พี่มี smoke ป่ะพี่พอถึง airdrop พี่ปา smoke เลย เดี๋ยวจะมีคนมาจอดยิงอีกละพี่กำ smoke ไว้แล้วปาเลยพี่ปาแต่ข้างหน้าเลย พี่มีคนมาต้องถอยต้องถอยถอยมันจอดเล่นมันจอดเล่นต้องถอยพี่ เดี๋ยวผมจอดให้บิ๊กลงหินซ้ายนะหินนี่นะ พี่บิ๊กลงต้นไม้นี่บิ๊กลงต้นไม้นี่ผมจะไปบนเขาพี่ บิ๊กลงไปลงไปลงไป พี่ยิงล้อมก่อนพี่ยิงล้อมก่อน
น็อกอีกหนึ่ง
ผมไปเล่นบนเขาให้
เก็บ airdrop อยู่เก็บ airdrop อยู่ มึงจะเลือก airdrop นานไปไหนวะฮะ
ผมคุมโซนบนเขาแล้วเหลือกี่ตัว
หมดปะ
โอ้อะไรพี่ยิงตายไปแล้วจบแล้ว
<laughs>
มีกี่ตัวสามเมื่อกี้เหมือนจะมีสามอะ
โอเค สี่น็อกลงรถแล้วน็อกข้างบนตัวหนึ่ง
โอเค
โอ้
พี่มาเก็บเกาะก่อน
หมวกสาม
ไว้ MK ผมขอเดี๋ยวผมขอ MK
ได้เลย
มีอักไหม มีอัก
พี่มาเอาชุดเซต3หน่อย
ศูนย์ไปไหนวะ โอ้โหหยุดกลางหมอกเลย
ดีครับสวัสดีพี่เจ้าชายกาแฟเย็นครับพี่
ไอ เจมเอา AW ไปเจม
พี่อยู่ไกลครับผมว่าออกมาจากห่างจากพี่ไงไม่ได้พี่
โอเคงั้นเดี๋ยวพี่ไปหา
มันอยู่รั้วบ้านเยอะพี่รั้วบ้าน
อยู่คนนี้ตรงคนเดียวก่อนนะอ้าวไอ้เหี้ย รถน้ำมันหมดอีกโอ้โห สุดยอด
โรนินเมืองที่ผม mark โรนิน
โอเค
เดี๋ยวผมขี่ไปหาก็ได้เพราะผมอยู่นอกหมอก
ตรงนี้นะเจมส์ทิ้งไว้ตรงนี้นะ
พี่เอา MK ไปเล่นเปล่า
เอามา AW คูณ8ด้วย
ตรงไหนมีเกาะ3ดีๆบ้างเกาะ3ผมจะแหกกันอะ
ข้างบนข้างบนเลย
ไอตัวนั้นน่ะไอตัวนั้นน่ะไอตัวข้างล่างอะ
เกาะข้างบนก็ได้กล่อง airdrop อะกล่อง airdrop
airdrop อ๋อ airdrop ใหม่แล้วพี่
ใช่
ดีครับสวัสดีเอเจนต์ครับผมถ้ามันหมุนรอสักแป๊บหนึ่งนะครับไม่เกิน10 วิเดี๋ยวก็มาครับผม ถ้ามันหมุนนะฮะ
มันยิงนอกหมอกกูมันยิงนอกหมอกอยู่
พี่ขยับไปดักขอบหมอกดีกว่าพี่ไม่ให้มันเข้าหมอกอ่ะ
โอเค
พี่เรานึง
พี่จัดการเปลี่ยนปืนแป๊บ
วิ่งมาแล้ววิ่งมาแล้ววิ่งมาแล้ว
ขี่มอไซค์มา จอดห้องน้ำมาเจมส์ เดี๋ยวตรงนั้นตัวตรงนี้ตัว
หมดตี้มาเจม
เคลียร์หมดตี้พี่
ตรงนี้ ตรงนี้ตัวหนึ่งอยู่ในห้องน้ำ โอ๊ยเจ็บ
เฮ้ยผมขอเก็บได้ป่ะผมขอเก็บหมดเลยป่ะผมมี AW ผมเอาขอเอา AW เก็บหมดเลยป่ะมันใส่หน้าแม่งโอเคโอเค
โอเคโอเค อยู่
แล้วห้องน้ำตัวเดียวป่ะ
ในห้องน้ำ ตัวเดียวในห้องน้ำตัวเดียว
โอเคแสดงว่าเป็น1-1ไอ้สองพวกเนี้ย ตรงนั้นผมเอา AW ไปยิงกระบาลไม่ใกล้ๆเลยมันไส้แม่ง พี่ล็อกให้หน่อยนะถ้าผมไม่ไหวพี่ยิงให้หน่อยถ้าผมโดนชาร์จพี่เอา AW ไปจ่อยิงกระบาลมันก่อน
อ้าวตายเลย
อ้าวตายตรงห้องน้ำตายป่ะ
ตายตายตายเหลือตัวสุดท้ายแล้วเอาเลย
โอเคเหลือตัวเดียว
เจมตามสบายเจมเลย บ้านเหลืองปะวะ
ผมว่าข้างบนเหรอพี่
มันหนีเข้ามามันไม่มียา
มีโอกาสเป็นบ้านเหรอ
เพราะฝั่งนั้นเราเคลียร์หมดแล้วไม่ใช่เหรอ
คนยิงผมพี่ยิงผมทำไมเนี่ยจิตใจพี่ทำด้วยอะไรเนี่ย
เจมขวางลำกล้องพี่อ่ะ
หมุนไหมครับทุกคน
นี่ฝั่งนี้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 
เอาเจมเอามัน ครับเฮ้ยอย่าไปยุ่งกับเขาดิ
พี่ผมให้ผมเอาสไนไปชาร์จดิเอาสไนยิงกระบาลใกล้ๆเลยต้นไม้นี่เหรอต้นไม้นี่เหรอ
พี่ล่ออยู่เนี่ย
<laughs>